ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเกษตรอีสานแก้จน ดำเนินรายการโดยสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการเกษตรอีสานแก้จนนะครับก็พบกันทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าเป็นในสถานีวิทยุก็เป็นช่อง เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็ ท่านสามารถดูซ้ำได้ในช่อง YouTube นะครับ เค ยู Radio ขอนแก่นนะครับก็ดูได้ตลอดเวลานะครับ ทุกตอนก็จะมี โทษครับ โทษครับ ทุกตอนก็จะมีให้ท่านเลือกชมนะครับว่ามีรายการอะไรบ้างนะซึ่งช่วงนี้ก็ มีรายการของทางหน่วยงานราชการนะครับของสพนะครับของสำนักงานพัฒนาที่ดินนะครับ ราชบัณฑิตนะครับที่ ที่มีมาเสริมด้วยเนื้อหาด้วยนะครับท่านสามารถเข้ามาหาความรู้ได้เลยนะครับแล้วก็ อีกหลายช่องนะครับจากหลายหลายสาขานะครับที่ท่านดูได้นะครับ วันนี้ก็อยู่ในภาคของการผลิตอาหารนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องของเกษตรอินทรีย์วิถีเกษตรในโลกอนาคตนะครับซึ่ง เป็นแนวทางหนึ่งซึ่ง ซึ่งเป็นภาคการผลิตอีกรูปแบบหนึ่งที่ มีการพัฒนาขึ้นมานะครับจากเรื่องของ การทำ จี เอ พี นะครับซึ่ง วันนี้ผู้บริโภคเองเนี่ยนอกจากจะมองถึงปริมาณ เรื่องของชนิดพืชอาหารก็จะมองถึงความปลอดภัยด้วยนะครับว่า ทำไงที่จะทำให้อาหารที่เราบริโภคเนี่ย มันปลอดภัยนะครับกินแล้ว ไม่มีสารตกค้างนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการก่อให้เกิดโรคมะเร็งเรื่องของ เอ็น ซี ดี นี่ครับ ในภาคเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็เลยมี แนวโน้มที่เติบโตขึ้นครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนะครับซึ่งปริมาณความต้องการของโลกก็มีเยอะอยู่นะฮะแต่ในประเทศไทยเองก็เป็น ประเทศหนึ่งที่มีการผลิตเกษตรอินทรีย์ก็นั่งเยอะนะครับเท่าที่ดูตัวเลขนะฮะก็น่าจะมีเป็นล้านไร่แล้วนะครับในหลายๆพืชชนิดนะฮะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเองก็ยังไม่พอความต้องการของตลาดครับเอาแค่ตลาดเมืองไทยเนี่ยก็ไม่พอแล้วนะครับ ที่คุยเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็คือต้อง ต้องอีกนานนะครับกว่าจะไปถึงกันได้นะครับ ซึ่ง การผลิตอาหารเนี่ยนอกจากที่บอกครับนอกจากปริมาณเนี่ยก็เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับทีนี้คุยคร่าวๆนะครับให้เห็นภาพก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องข้อควรระวังด้วยนะฮะเกษตรอินทรีย์ครับคือการทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์โดยไม่ใช้ปัจจัยการผลิตที่เป็นสารอนินทรีย์นะครับหรือสารเคมีนะครับเช่น ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีนะครับสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่เป็นสกัดจากเคมีนะครับหรือสารที่เป็นสารตกค้างที่สารอินทรีย์นะครับซึ่งในตามศัพท์วิชาการเราเรียกว่า วัตถุอันตรายนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในศัพท์วิชาการครับเวลาขึ้นทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสารเคมีทางการเกษตรนะครับหรือเป็นสารสกัดจากพืชก็ตามเนี่ย เราจะเรียกทุกตัวว่าวัตถุอันตรายนะครับเพราะเราถือว่ามันเป็นวัตถุที่ใช้กำจัดศัตรูพืชนะครับนั้นขอใจขอเข้าใจว่าแม้กระทั่งสารที่สกัดจากพืชก็แล้วแต่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเรารู้ว่าปลอดภัยนะครับแต่ว่าในศัพท์วิชาการเนี่ย ในการที่ทะเบียนเนี่ยฮะ เราจะเรียกว่าวัตถุอันตรายนะครับก็อย่าไปดราม่าว่าเฮ้ยทำไมสารสกัดจากสะเดาก็ได้ทำไมสารสกัดจากต้นหลิวทำไมเป็นวัตถุอันตรายก็มันคือศัพท์ของทางวิชาการนั่นเองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ครับเพื่อความปลอดภัยครับความอุ่นใจและสุขอนามัยของผู้ผลิตและผู้บริโภค ครับซึ่ง มีบอกครับพอไม่มีสารเคมีมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเราก็ห่างสารเคมีต้องบอกอย่างนี้ครับแต่ถ้าว่าโลกเรามีปัญหาเรื่องของห่างจากการโลกโลกร้อนไหมคือต้องบอกอย่างนี้ครับในภาคการผลิตในภาคเกษตรอินทรีย์เองเนี่ย ก็เป็นบ่อเกิดของการเกิดภาวะโลกร้อนเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในภาคการผลิตเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราจะใช้สารปรับปรุงดินสารปรับสภาพธาตุอาหารพืชเหล่านี้แล้วแต่เนี่ย จากสารอินทรีย์ถูกไหมฮะ แต่ในสภาวะของการหมัก ของสารอินทรีย์เนี่ยครับมันก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกด้วยตัวหนึ่งคือก๊าซมีเทนนะครับซึ่ง ก็ต้องเลือกระหว่างว่าเราจะทำให้โลกร้อนขึ้นหรือว่าเราจะมีอาหารกินอย่างเพียงพอหรือปลอดภัยก็ต้องเลือกดูนะครับซึ่งตรงนี้เราคงไม่ลงรายละเอียดนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักการทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็คือมุ่งเน้นความปลอดภัยผู้ผลิต ใช้ปัจจัยการผลิตที่มาจากวัสดุจากธรรมชาติเช่นใบไม้หญ้าแห้ง มูลสัตว์ถ้าหาได้นะครับ จะดูการเพาะเลี้ยง อย่างเช่นเราจะไปเก็บเชื้อจุลินทรีย์ในสภาพธรรมชาติมาเมื่อเพาะเลี้ยงเพื่อทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับหรือเก็บรวบรวมจากพื้นที่ทางทางธรรมชาติเพื่อลดการตกค้างของสารพิษของปัจจัยการผลิตเช่นสารไนเตรตนะครับสารไนไตรท์ซึ่งพวกนี้เป็นพิษนะครับแต่มันเกิดขึ้นในกระบวนการของการปรุงอาหารของพืชนะครับต้องเจออยู่แล้ว สารที่มีองค์ประกอบทางเคมีที่เกิดจากสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช นี่มองดีครับโดยเฉพาะก๊าซมีเทนครับที่เกิดจากการหมักสารอินทรีย์เช่นมูลสัตว์ซากพืชนะครับซึ่งมีเทนเนี่ยก็เป็นก๊าซเรือนกระจกหนึ่งในสี่ชนิดที่ร้ายแรงของโลกนะครับต้องบอกงี้ สี่ชนิดมีอะไรบ้างครับมีก๊าซมีเทนนะครับที่เกิดจากการหมักนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ครับที่มันอยู่ในสภาวะแวดล้อมทั่วไปแล้วก็เกิดจากการผลิตทางอุตสาหกรรมนะครับไอ้น้ำนะครับที่เกิดจาก การหมุนเปลี่ยนการหมุนเวียนของความชื้นในอากาศนะครับ ที่ตัวหนึ่งคือ มีคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ออไนตรัสออกไซด์ครับอีกตัวหนึ่งที่ ที่เกิดจากภาคการภาคการผลิตในอุตสาหกรรมนะครับแต่จริงๆมันมีเจ็ดชนิดนะครับเจ็ดชนิดแต่สี่ชนิดนี้เป็นสี่ชนิดที่มีเยอะสุดในโลกนะครับ ซี เอฟ ซี นะครับที่ใช้ใน แอร์บ้านก็เป็นตัวหนึ่งในนั้นนะครับ วิธีการเริ่มต้นทำการเกษตรอินทรีย์นะครับคือ หนึ่งต้องกายพร้อมครับใจพร้อมทุนพร้อมก่อนนะครับเพราะผลิตภาพจากแปลงผลิตเนี่ยจะลดลงนะครับการปลูกพืชเนี่ยถ้าปลูกในสภาพของเกษตรอินทรีย์ที่แท้จริงนะบอกอย่างนี้ครับ ผลผลิตต่อไร่ลดลงนะต้องลดลงนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเร่งให้มันออกดอกติดผลเร็วขึ้นหรือให้มากขึ้นได้นะครับ ทุกอย่างจะอิงกับกับธรรมชาตินะฮะ การให้ผลผลิตจะออกตามธรรมชาตินะครับอย่างเช่นการเร่ง ไม้ผลอาจจะออกได้ยี่สิบลูกร้อยลูก แต่การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะได้แค่สิบลูกยี่สิบลูกไม่เกินนั้นนะครับซึ่งมันน้อยนะครับซึ่งมัน ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยมันมันสูงกว่าการปลูกในระบบของการเกษตรปลอดภัยนะครับ แต่เหล่านี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเป็นตลาดเรียกร้องหรือผู้บริโภคต้องการก็สามารถทำได้นะครับซึ่งต้นทุนต่อกิโลสูงขึ้นเราสามารถขายในราคาแพงขึ้นได้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาปรับเปลี่ยนนะครับพืชล้มลุกสิบสองเดือนครับพืชยืนต้นสิบแปดเดือน หมายความว่าอะไรครับหมายว่าการที่เปลี่ยนจากพืชเป็นปลูกพืชทั่วไปเนี่ยเพื่อมันเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจตรวจตรวจสอบเนี่ยครับจะให้เวลาเรา สิบสอง เดือนในการปรับเปลี่ยนสภาพทั้งดินทั้งน้ำเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนวิธีการจัดการดูแลนี่ครับใช้เวลา สิบสอง เดือนส่วนไม้ยืนต้นครับอย่างเช่นไม้ผลนะครับอย่างเช่นทุเรียนส้มลองกองเหล่านี้จะใช้เวลา สิบแปด เดือน ซึ่งมันเพื่ออายุยาวกว่านะครับมันการเตรียมพื้นที่ปลูก การเตรียมพฤติกรรม การเปลี่ยนวิธีปฏิบัตินะครับการเปลี่ยนวิธีการบันทึกเนี่ยก็ยาวนานขึ้นนะครับ ผลผลิตที่ที่จำหน่ายนะครับ ที่ได้มาต้องมาจากแปลงที่ไม่ใช่สารเคมีมากกว่า สาม ปี นั่นหมายความว่านอกจากต้องเตรียมพื้นที่ให้พร้อมเรื่อง สิบสอง เดือน สิบแปด เดือนแล้วเนี่ย ผลผลิตนี้ต้องไม่มีต้องมีสารตกค้างในแปลงเลยอีกสามปี ซึ่งหมายว่าเราต้องห้ามใช้สารเหล่านี้ ยาวเลยสามปี ห้ามใช้เลยห้ามตกค้างเลยนะครับอย่างที่บอกครับต้องตั้งกายพร้อมใจพร้อมทุนพร้อมครับเพราะมัน ช่วงสามปีในช่วงนี้ อาจจะหนึ่งเรื่องของการจัดการ กำจัดสารเคมีออกไปนะครับกำจัดสิ่งตกค้างไป และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการรอคอยนะครับทำไงให้มันผ่านพ้นช่วงเวลาสามปีไปได้นะครับเรื่องของการตกค้างให้ลดลงนะครับบางทีเราไปล้างไว้หมดนะมันเกาะอยู่กับดินนะครับมันเกาะอยู่ในภาคดิน แต่เราก็ต้องรอให้มันไปมันเองนะฮะจะผ่านผ่านลมผ่านน้ำผ่านการชะล้างก็แล้วแต่เนี่ยเหล่านี้มันจะช่วยให้สารเคมีมันลดลงหรือกลายเป็นศูนย์ได้นะครับ แนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ครับต้องบอกงี้ว่าบางทีเนี่ยถ้าปลูกเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่านะครับเพราะวันนี้ราคาผลผลิตเองเนี่ย มันก็ไม่แตกต่างกับเกษตรปลอดภัยทั่วไปนะฮะ แต่ให้ดีครับก็ต้องปลูกเพื่อเฉพาะลูกค้าเฉพาะกลุ่มเนี่ยอาจจะแยกแปลงผลิตเป็นเฟสครับอาจจะมีทั้งหมดสิบไร่อาจจะแบ่งเป็นพืชเกษตรปลอดภัยอยู่สักห้าไร่เกษตรอินทรีย์สักห้าไร่ครับมึงแบ่งกันไปนะครับ มันไม่ต้องไปทำทั้งหมดเพื่อความคุ้มค่านะมันก็ทำทั้งทุกยกแปลงเนี่ยบางทีก็ ใจหายเหมือนกันนะ เคยปลูกในระบบเกษตรปลอดภัยเนี่ยมันได้เงิน จำนวนหนึ่งแต่พอปลูกเกษตรอินทรีย์เนี่ย รายได้ลดลงไปครึ่งหนึ่งซึ่งบางทีเองมันก็มีคำถามกับตัวเองตามว่าทำไปทำไมครับแต่ตอนนี้ทำไปเถอะครับถ้าเราคิดว่าเราปลูกเพื่อกินเองนะครับเราปลูกเพื่อ ให้ลูกหลานกินให้คนในชุมชนกินให้ญาติพี่น้องกินเนี่ยแล้วก็แบ่งขายกับเพื่อนพี่น้องที่เรารู้จักสนิทกันรู้จักกันเนี่ยใกล้ๆบ้านกันเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ทำไปเลยครับ ค่อยปรับเปลี่ยนครับจากแปลงขนาดเล็กนะครับลดการใช้สารเคมีทีละน้อย จนกว่าจะเข้าที่ แล้วก็ไม่ต้องใช้อีกเลย ความยากไม่ใช่เรื่องของการเป็นสารตกค้างในพื้นที่นะฮะความยากคือเรื่องของพฤติกรรมปฏิบัติที่เราทำประจำเช่นเราเคยฉีดพ่นสารเคมีทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ ห้ามใช้เลยไม่ต้องฉีดเลย เราใช้วิธีการอย่างอื่นอย่างใช้ใช้แรงกลไปเดินเก็บแมลงตามแปลงไปเดินเด็ดใบที่เป็นโรค นะครับใช้น้ำไล่แมลง อะไรอย่าง ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยสารสกัด หรือการใช้จุลินทรีย์ในดินเพื่อควบคุมโรคทางดินเนี่ยเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับซึ่ง ใจต้องได้ครับต้องมีใจรักจริงแล้วก็รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรักอ่ะ เพราะมันได้เงินน้อยครับต้องบอกงี้แต่พูดตามตรงเลยคือได้เงินน้อย นะครับแต่ว่าดีคือเราไม่ต้องไปซื้อกินเองนะครับเราสามารถซื้อจะปลูกเองได้นะครับ ช่องทางสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับก็มีหลายช่องทางนะอย่างเช่น Modern Trade นะครับทั่วไปอย่างเช่น ท็อปนะครับ วิลล่ามาร์เก็ตเกกูเม่ เหล่านี้ครับพวกนี้เป็นช่องทางที่เรียก modern trade นะที่เราสามารถขายได้ซึ่งเขามีตลาดรองรับเลยนะ จริงๆได้เป็นเกตกูเม่ที่กรุงเทพเนี่ยครับหรือว่าเป็นวิลล่าเนี่ยเป็นลูกค้าต่างชาติซึ่งเขาเขารับราคาได้ พร้อมซื้อพร้อมจ่ายครับราคาไหนเขาก็ซื้อเพราะว่าคือบ้านเขาแพงกว่าบ้านเราอะ ส่วนใหญ่คนต่างชาติที่ทำงานบ้านเราเนี่ยครับส่วนใหญ่ จะมาจากประเทศที่เขาพัฒนาแล้วซึ่งมีค่าครองชีพที่สูงกว่าบ้านเราเนาะ มาเจอไข่ฟองหกบาทเขายิ้มเลยครับโอ้โหถูกกว่าบ้านเขาเยอะมันเขาสิบกว่าบาทนะเนาะอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่เจอไข่อินทรีย์ฟองหกบาทยิ้มกลิ่มนึง แล้วกลุ่มผู้บริโภคอาหารอินทรีย์นะครับซึ่งในนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่รับประทานอาหารอินทรีย์นะครับอย่างเช่น คนที่เป็นโรคมะเร็งเป็น เอ็น ซี ดี พวกนี้ครับโรคที่ไม่เกิดจากเชื้อนะฮะเป็นโรคจากการบริโภคอาหาร มีการคุมอาหารนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นตลาดของเราที่เราสามารถ ทำขายเขาได้นะครับผู้ป่วยภูมิแพ้สารเคมีอันนี้มีเยอะครับในโลกปัจจุบันนะครับหลายคนก็เป็นโรคภูมิแพ้นะฮะ อากาศอย่างนี้ฝุ่นอย่างนี้นะครับสารเคมีอย่างนี้นะครับ ร่างกายเราสะสมมาเยอะมากนะมันรับต่อไม่ไหวแล้วครับบางคนก็มีการภูมิแพ้ไปเลยนะครับมันก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะขายครับกลุ่มลูกค้านี้ได้ซึ่งไม่ใช่น้อยบอกอย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าเอ้ยคนภูมิแพ้ มันไม่น่าเยอะนะเยอะครับจริงคนที่ผมรู้จัก แปดในสิบคนครับเป็นภูมิแพ้หมดเลยผมก็เป็นนะครับในบางในบางในบางเวลาต้องบอกอย่างนี้บางเวลา เวลาที่ร่างกายอ่อนแอนะครับมีอาการอ่อนเพลีย นอนน้อยทำงานเยอะเครียดจัดบางทีเจอแค่ฝุ่น พี เอ็ม ก็ น้ำตาไหลแล้วเงี้ยครับหลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับ ตลาดส่งออกครับซึ่งมี ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ท่านไปหาตลาดมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลายครั้งที่ท่านปลัดออกมาพูดบ่อยว่ามีตลาดเกษตรอินทรีย์ในยุโรปนะในช่องอเมริกาช่องทางเยอะหมดครับแต่วันนี้อย่างที่บอกปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะ supply สินค้าเหล่านี้ให้กับ ลูกค้าในตลาดส่งออกได้เลยนะครับเอาแค่ในประเทศก็ไม่พอแล้วนะฮะ ไข่ไก่อินทรีย์ครับ เป็นตัวหนึ่งที่เคยมีรุ่นน้องผมทำอยู่นะฮะเขาเพาะเลี้ยง ไก่ไข่อินทรีย์อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่ง เขาบอกว่าทุกวันนี้เขาขยายกำลังผลิตมา สามสี่ เท่าแล้วเนี่ยสามเท่าแล้วเนี่ยครับจากที่เคยทำเมื่อหลายปีก่อนที่เคยคุยกัน ก็บอกจนถึงวันนี้ก็ไม่พอขาย ครับก็ยังทำส่งอยู่เรื่อยๆนะครับจนถึงกับขอร้องว่าพี่มาช่วยผมปลูกมาเลี้ยงไก่หน่อยสิ จะได้ส่งในช่องทางเขาด้วยนะครับเพราะวันนี้ไม่พอขายจริงๆนะครับ ตลาดกว้างมากครับกว้างมากแล้วก็เป็นตลาดที่ผู้ซื้อมีกำลังซื้อนะฮะคนไทยต้องบอกรวยครับมีตังค์ ไม่ได้จนอย่างที่เราคิดกันนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็น ไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับใน modern trade เนี่ยเราเห็นว่า คนเยอะมากในทุกที่นะฮะหนึ่งในขอนแก่นที่ที่ท็อปเนี่ยก็คนเดินเยอะนะครับล้นหลามนะครับในพื้นที่อาหารนะครับ ในการทำเกษตรอินทรีย์นี่ครับมันดีต่อเรายังไง สุขภาพดีครับตัวเรานี่สุขภาพดีก่อนเลยนะครับเพราะต้องออกแรงทำงานเยอะขึ้นนะครับเพราะ มันฉีดยาไม่ได้ครับ มันฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดยากำจัดโรคไม่ได้ก็ต้องเดินดูแปลงทุกวัน มีแมลงก็ต้องหาทางไล่แมลงครับจะพ่นน้ำจะไปเดินเก็บแมลงเองเด็ดใบที่เป็นโรคเองหรือยาหรือวัชพืชเนี่ยเราต้องกำจัดด้วยการใช้ใช้มือนะครับหรือใช้จอบเสียม ช่วยขุดออกไปเนี่ย การใช้ สารเพื่อกำจัด วัชพืชโดยใช้สารอินทรีย์เนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับต่อดินนะต้องบอกอย่างนี้ เพราะที่มีการทดลองเนี่ยเราใช้เกลือครับเป็นยาฆ่าหญ้าที่ดีมาก นะครับหนึ่งกิโลต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีด หญ้าเหลืองตายทันทีนะครับแต่เกลือตกค้างดินครับทำให้ดินเราเสียนะฮะ หรือการใช้ยูเรียครับอันนี้เคยมีคนทดลองนะฮะใช้ยูเรียนะครับอัตราสูงๆนะครับ หนึ่งถึงสองกิโลต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่นวัชพืชก็ตายเรียบกันครับ เออแต่ว่ามันก็ตกค้างกันอย่างที่บอกครับ แล้วก็ถ้าทำแปลงขนาดเล็กนะฮะไม่ใหญ่มากนะสักหนึ่งไร่สองไร่ทำสบายๆตื่นเช้ามาเดินแปลงตอนเช้ามาขุดดินมาดายหญ้า ครับเดินให้น้ำเดินกำจัดวัชพืชเดินดูต้นพืชบ่ายๆก็เข้าไปงีบสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เย็นก็เอามาเดินดูอีกรอบนึงครับก็จะสบายๆเป็นเป็นกิจวัตรที่ ทำได้เลยนะครับ ถ้าทำในแปลงขนาดเล็กนะหนึ่งไร่สองไร่เนี่ยทำได้ไม่ได้ยากอะไรเคยลองทำแล้วครับผมเคยลองปลูกพืชดูในสเกลขนาดเนี้ย เอ่อ ทำงานง่ายครับตื่นเช้าหน่อยตื่นตีห้า เดินดูแปลงครับแล้วก็เสร็จงานสักแปดเก้าโมงพอเริ่มร้อนก็เข้าบ้านนะครับทานอาหาร พักผ่อนทำกิจกรรมอื่นไปนะครับ ช่วงบ่ายก็ เดินมาแวบดูหน่อยนะครับเป็นต้นมันเป็นไงบ้างสลดไหมมันแห้งไหมก็ให้น้ำเพิ่มนิดหนึ่งนะฮะ ช่วงเย็นก็ดูอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมาเดินดูได้พออากาศเริ่มเย็นๆค่ำๆห้าโมงหกโมงเย็นอากาศเริ่มเย็นลงนะฮะก็สามารถเดินดูได้ นะครับ หรือสามารถท่านสามารถสร้างรายได้เสริมจากการทำเป็นกิจการขนาดเล็กเนาะ ทำผักกระเช้าครับปลูกผักสดขายอย่างเช่นที่อยู่คอนโดครับปลูกที่ระเบียงนะครับเดี๋ยวนี้มีรูปแบบการปลูกแนวแบบแนวตั้งอะเนาะก็ปลูกได้อาจจะไม่ใช่ไฮโดรโปนิกครับอาจจะปลูกในวัสดุปลูกเช่น substrate เป็นมีเนียเป็น peat moss พวกนี้ครับ ก็ปลูกได้ในแนวตั้งนะครับท่านปลูกได้ก็สามารถที่จะ ทั้งทานเองด้วยนะฮะแล้วก็เหลือก็สามารถแบ่งขายกับห้องข้างได้หรือบ้านข้างได้นะครับท่านที่มีบ้าน ก็ใช้พื้นที่ในรอบบ้านนะครับปลูกผักครับ วันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น ไม่โดนแดดมากแต่เราใช้แสง แอล อี ดี ช่วยได้นะครับ หรือเทคโนโลยีช่วยได้หมดแล้วครับ จุดอ่อนของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับคือผลผลิตจะต่ำกว่าแปลงผลิตเกษตรปลอดภัยเนาะเพราะเกษตรปลอดภัยเนี่ยใช้สารเคมีถูกไหมฮะใช้ปุ๋ยเคมีมันช่วยกำจัดศัตรูพืชได้เร็วขึ้น เพิ่มผลผลิตได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นผลผลิตสวยขึ้นนะครับ แต่เกษตรปลอดภัยเนี่ยก็คือเขาจะมีการจำกัดปริมาณเนาะว่าไม่ให้เกินเท่าไหร่ที่เป็นพิษต่อคนนะเนาะ เออซึ่งมีระบุในคู่มือ ทุกพืชนะครับแต่ละประเทศจะมีคู่มือแตกต่างกันไปเช่น Codex Index นะครับเรื่องของ เอ็ม อาร์ แอล พี เอช ไอ พวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะเกษตรกรต้องรู้ แต่ อินทรีย์ไม่ต้องครับ ไม่มีสารพิษตกค้างเลยนะครับจะมีแค่แก๊สที่บอกมีเทนที่เป็นเป็นพิษต่อโลกนี่นะครับแต่สารเคมีอื่นไม่ไม่ตกค้างเขาคนเลยนะฮะ ปัจจัยการผลิตหายากครับต้องบอกอย่างนี้ มูลสัตว์วันนี้ครับไม่พอใช้แล้วครับเอาเฉพาะแปลงผลิตกระหล่ำที่อยู่ทางเชียงใหม่เนี่ยครับเฉพาะมูลไก่ที่ส่งไปขายก็ไม่พอแล้วนะทุกวันนี้ก็ต้อง เปลี่ยนไปใช้อื่นแล้วนะครับเราต้องมาใช้พวกกลุ่มฮิวมิกน้ำฮิวมิกผงช่วยแทนนะครับเพราะขี้ไก่หายากจริงๆต้องบอกอย่างนี้ นะครับก็ ต้องแย่งกันซื้อ ซึ่งวันนี้ต้องต้องต้องปรับสภาพของปัจจัยการผลิตนะอินทรีย์วัตถุสะสมมากเกินไปก็เกิดก๊าซเรือนกระจกอย่างที่บอกครับเป็นก๊าซมีเทน นะแล้วก็ตลาดเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับซึ่ง ไม่ทุกคนครับที่กินผักอินทรีย์นะครับเพราะผักอินทรีย์ก็หน้าตาไม่สวยเนาะเออถ้าผักสวยก็คือฉีดยาใช่ไหมครับ แต่ผักไม่สวยคือมีหนอนเจาะกินได้ปลอดภัยเพราะหนอนเจาะแล้วถูกไหมฮะ แต่เราก็ส่วนใหญ่คนชอบคนกินไม่ชอบเนาะชอบผักสวยถูกไหมครับมันก็ย้อนแย้งนิดหน่อยนะฮะ อนาคตของเกษตรอินทรีย์ครับมีโอกาสเติบโตจากห่วงโซ่อุปทานปัจจัยการผลิตนะครับโตแน่นอนครับ กำลังซื้อคนมีเยอะขึ้นเพราะว่าคนมีกระตังอ่ะพูดง่ายๆมันเขาก็มีกำลังซื้อมากขึ้นนะฮะ บริษัทผู้ขายปัจจัยการผลิตผลิตสินค้าเข้าสู่ตลาด วันนี้มันมีสินค้าที่ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าอินทรีย์เยอะมากขึ้นนะฮะ ดูล่าสุดนี้ขึ้นมาน่าหลายร้อยรายการแล้วอะทั้งจุลินทรีย์นะครับทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทั้งปุ๋ยน้ำนะครับที่สกัดจาก ฮิวมิกสกัดจากดินนะครับสกัดจากสารอินทรีย์มาทำปุ๋ยน้ำได้ซึ่งวันนี้เป็นปุ๋ยสูตรต่ำนะครับ แล้วก็จะบอกพืชผักใบสลัด กะหล่ำปลีคะน้ากะหล่ำดอกบรอกโคลีพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับผักใบกะเพราโหระพาพวกนี้ชอบ ชอบมากครับเป็นผักที่เก็บเกี่ยวเร็วพวกนี้มันจะใช้เหมาะกับปลูกอินทรีย์นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกพริกมะเขือเทศอยู่เก็บเกี่ยวนานหน่อยเก้าสิบวันหนึ่งร้อยสิบวันเนี่ยหรือทุเรียนปีหนึ่งเนี่ยครับ อินทรีย์ไม่ได้นะฮะอินทรีย์ไม่ได้นะครับเพราะมันมันมีการกินบริโภคอาหารเยอะกว่านั้นซึ่งถ้าเราปล่อยดูแลแบบอินทรีย์เนี่ยผลผลิตไม่คุ้มจริงๆนะถ้ามีคนบอกว่าเขาปลูกทุเรียนด้วยระบบอินทรีย์นะครับก็ กากบาทไว้ก่อนนะว่าสวนนี้จะมีซีจีหรือเปล่านะ ต้องบอกอย่างนี้บางทีคิดว่าเขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมีการผสมปุ๋ยเคมีเข้าไปข้างในซึ่ง ซึ่ง มันความเชื่อของผู้ผู้ใช้อะคิดว่ามันเป็นอินทรีย์แต่จริงไม่ใช่นะครับต้องต้องดูว่าปุ๋ยสินค้าตัวนั้นเนี่ยมีทะเบียนหรือเปล่า ถ้ามีทะเบียนรับรองจากกรมวิชาการเกษตรหรือสกบนะครับหรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งส่วนส่วนใหญ่ขึ้นทะเบียนก็เป็นเรื่องของกรมวิชาการเกษตรแล้วเนาะ ถ้าขึ้นทะเบียนก็เชื่อได้ว่ามันเป็นอินทรีย์ของแท้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีทะเบียนนะครับอยู่ดีมาขายสินค้าลิตรหนึ่งพันพันสองพันบาท อย่าไปใช้ครับมันมัน มันไม่ใช่อินทรีย์แท้นะครับ แล้วก็ผู้บริโภคก็ อะไรอะไม่ก็ไม่ประโยชน์อะบางทีมันก็ใส่สารบางตัวเข้าไปเพื่อให้มันกระตุ้นการ ดูดซึมของธาตุอาหารมากขึ้นทำให้ใบมันเขียวขึ้นบอกเออฉีดซีเห็นไหมใบเขียวขึ้นบางทีมันเป็นสารเคมีบางตัวซึ่ง บางคนแพ้ครับต้องระวังอย่างนี้ด้วย นะครับผู้บริโภคมีกำลังซื้อสูงขึ้นขายคนมีตังค์นะครับคนไทยมีตังค์เยอะครับ หกสิบกว่าล้านคนนี่ ผมว่าคนคนคนที่มีตังค์มีกำลังซื้อเนี่ยก็หลักสิบล้านคนนะหลายสิบล้านคนนะครับ แล้วนี่ตัวตัวเกษตรกรเองเนี่ย ก็นอกจากจะปลูกขายพวกเราด้วยนะก็ซื้อกินด้วยนะครับเพราะเขามีตังค์มากขึ้นนะ เอออย่างเงี้ยครับนี่ปลูกทุเรียนมาซื้อผักก็มีครับ ป <laughs> ลูกผักไปซื้อผลไม้ก็มี เนี่ยก็มีกำลังซื้อนะฮะ วิธีเกษตรกับวิธีอินทรีย์นะครับกับการลดโลกร้อนนะครับข้อบังคับในการขายคาร์บอนเครดิตนะครับนี่ผมดึงมาที่คาร์บอนเครดิตหน่อยผมอนุมานนะว่าทุกท่านเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เพราะเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยผมเคยคุยกับท่านแล้วเมื่อสองเดือนก่อนถูกไหมฮะ ข้อบังคับในการขายคาร์บอนเครดิตคือต้องใช้สารอินทรีย์เป็นปัจจัยการผลิตหรือใช้แบบผสมผสาน ครับแต่ต้องอินทรีย์วัตถุในสัดส่วนที่มากกว่า สารเคมีเพื่อลดการใช้คาร์บอนอันนี้เป็นข้อบังคับเลยครับว่าถ้าจะต้องทำคาร์บอนเครดิตนะฮะแปลงที่ผลิตเนี่ยต้องมีการใช้สารอินทรีย์ด้วยนะครับจะใช้สารเคมีล้วนไม่ได้นะครับมันจะมีข้อบังคับ นะครับซึ่งผู้ผลิตเนี่ยต้องมีการจดบันทึกด้วยนะ ว่าเรามีการใช้สารอินทรีย์ปริมาณเท่าไหร่ใช้สารเคมีเท่าไหร่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับเราใช้เพื่ออะไรเช่นเพื่อปรับสภาพดินฉีดเพื่อเสริมการดูดซึมธาตุอาหารพืช มันต้องรู้ที่มาที่ไปครับชาวสวนต้องเข้าใจ เขาถึงจะ อนุอนุญาตนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยพอดีเมื่อวันก่อนต้องเล่าให้ฟังแค่เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยผมไปบรรยายเรื่องทุเรียน ที่จันทบุรีครับ แล้วก็ผมเล่าให้ฟังเรื่องของคาร์บอนเครดิตซึ่งวันนี้ภาคการผลิตทุเรียนเนี่ย ก็ไม่ผลหลายๆชิ้นนะครับ จะต้องทำคาร์บอนเครดิตส่งด้วยนะครับเรื่องของลูกค้าปลายทางเรามีมีผลมากนะฮะ วันนี้เนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีมันมีไส้ในอะไรมากกว่าที่คิดแล้วนะครับไม่ใช่แค่ปลูกผักแล้วก็ขายให้คนแล้วจบนะฮะแต่วันนี้มันมีเรื่องของกรอบการค้าโลกซึ่ง เราต้องทำตามนะครับถ้าเราต้องการจะส่งออกนะครับหรือต้องการขายในประเทศนะฮะวันนี้มัน มันมีอะไรซับซ้อนเยอะอยู่มากอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงเวลาสั้นนะครับเหลือที่เหลือตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมนิดหน่อยนะฮะ ช่วงหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีงานสายใยน้องพี่เอกกี้บางแสนนะฮะ ซึ่งเกี่ยวข้องเกษตรกรคือเรามีการเปิดโครงการ คัดสายพันธุ์ทุเรียนกำแพงแสนนะครับซึ่ง เริ่มปลูกไปแล้ววันนั้นนะครับแล้วก็อีกมาสัก สามสี่ ปีนะครับท่านชาวสวนทุเรียนน่าจะได้ไปคัดเลือกพันธุ์กันนะครับก็อยากจะ เล่าให้ฟังเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่วันนี้ ก็เป็น เป็นงานที่ทำร่วมกันระหว่างคณะเกษตรกำแพงแสนแล้วก็สมาคมนิสิตเก่าร่วมกันนะครับเพื่อทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ วันนี้เจ็ดอย่างที่บอกครับผมได้บรรยายเรื่องทุเรียนมาแล้วก็เรื่องของ supply chain เรื่องของกรอบการค้าโลกซึ่งวันนี้ยังไงก็ต้องต้องเจอแน่นอนครับ ซึ่งผมเล่าให้ฟังมาแล้วนะในเรื่องของคาร์บอนเครดิต แล้วก็ยี่สิบสองที่ผ่านมาวันเสาร์นะครับก็มีงานปฐมนิเทศ นิสิตใหม่ เค ยู แปดแปดสี่ ครับซึ่ง ก็ในฐานะพี่ครับก็ขออนุญาตกล่าวยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เค ยู แปดสี่ นะครับยินดีต้อนรับครับ แล้วก็เปิดเทอมกันแล้วในวันจันทร์นี้นะฮะวันจันทร์เนี้ยเปิดเทอมแล้วนะครับ แล้วงานที่สี่นะครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับจะมีงานรวงทองคืนทุ่งปีสองห้าหกเจ็ดนะครับที่คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับก็ วันเสาร์นะฮะยี่สิบสี่สิงหาคมก็ทำตัวให้ว่างไว้นะครับเพื่อไปพบเจอกันเรื่องของเพื่อนเก่าศิษย์เก่าน้องเก่าพี่เก่าที่รู้จักกันพบเจออาจารย์นะครับก็จะมากันหลายรุ่นนะฮะ น่าจะรวมกันประมาณหกสิบรุ่น ใช่ครับ หกสิบรุ่นที่จะมากันนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงผมคงจะมาแจ้งให้ท่านทราบอีกในช่วงต่อไปนะฮะตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่ารอการประชุมจากทางคณะกรรมการสมาคมนิสิตเก่าอยู่นะครับ เอ่อก็อยากจะเชิญชวนกันนะครับ ผมก็อยากฝากไว้นะครับเรื่องเรื่องของการผลิตอาหารนะครับเรื่องของภาคเกษตรเนี่ยมันต้องบอกงี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้หลายภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีปัญหานะครับการส่งออกลำบากขึ้นนะครับ ประเทศไทยมีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบสูงมากเรื่องของเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเริ่มมองเรื่องภาคเกษตรให้ ให้ เน้นย้ำมากขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นทางออกของประเทศเราวันนี้ก็ได้นะต้องบอกงั้นครับ ครับก็วันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามมาถึงวันนี้นะครับพบกันอีกทีในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
กลับมาติดตามรับฟังรายการเกษตรอีสานแก้จนได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นค่ะ